สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ เป็นคลิปย้อนหลังที่ทำไว้นานแล้วนะครับ จะพามาเดินขึ้นนะครับ ชมรอยพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับ ก็ใช้เวลาแปดนาทีนะครับกำลังดีๆก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ แต่สำหรับคนสูงวัยหน่อยก็จะใช้เวลามากกว่านี้หน่อยนะครับ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ จัดตั้งขึ้นเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบหก ธันวาคมปีสองห้าหนึ่งห้าครับซึ่งผมยังไม่เกิดนะครับเพราะว่าผมเกิดในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นจะเรียกว่าวัดเขาน้อยนะครับ ระยะแรกนะครับวัดนี้เขาจะเรียกว่าพุทธบาทเขาน้อยนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับบริจาคที่ดินนะครับ ชื่อว่า นาย ปั้นครับก้อนพลนะครับ ผู้บริจาคสร้างถวายให้แก่หลวงพ่อทบนะครับพระเกจิชื่อดัง ของอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านหนึ่งที่ได้รับ สมญาว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง ลุ่มน้ำป่าสักนะครับโดยมีพุทธคุณในเรื่องของ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหนื่อยพอสมควรครับเพราะว่ามันจะมีคลิป ต้นฉบับอยู่ก็ถ่ายไว้นานเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเพราะ ถ่ายด้วยมือถือรุ่นเก่านะครับครั้งนั้นก็ ไปกับเพื่อนนะครับ คุณต้อยเกียงศักดิ์นะครับ ช่างปั้นพระฝีมือดีนะครับ คนบ้านเดียวกันนะครับเป็นคนถ่าย ภาพให้ เดินมาก็ใช้เวลา นานพอสมควรครับ แปดนาทีก็เหนื่อยแต่ว่า ใช้ลองเดินแบบไม่หยุดพักเลยครับลองจะลองเดินแบบไม่หยุดพักเลย ซึ่งผมไปตอนนั้นน่ะมีการสร้าง องค์หลวงพ่อ องค์ใหญ่ขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ ขึ้นใหม่ๆเลย พอถึงวัดพุทธบาทก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ พอถึงที่แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ก็ชมจะมีคนมากราบไหว้ขอพรกันต่างๆนะครับ ซึ่ง ลงจากวัดไปผมก็จะ ไปไหว้ องค์หลวงพ่อนะครับ ซึ่งเหนื่อยนะครับช่วงนี้เหนื่อยมากก็เลยหยุดคลิปช่วงแรกไว้นะครับ
โอเค ตอนนี้อยู่ วัดชนแดน วัดหลวงพ่อทบ เนี่ยลูกพี่กำลังเดินขึ้นเขา
จะไปชมรอยพุทธบาทครับ
ของแท้ของจริง อยู่นี่แหละ นี่พระพุทธรูป
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับ
พระพุทธรูปเอ่อปาง เรียกปางอะไรนะ
ปากข้ามญาติ
เออ ใช่ใช่
ปากข้ามญาติบรรยายไปครับบรรยายไปมือกล้องบรรยายไปเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง เขาเขียนว่า พึงชนะคนพูดปด ด้วยคำจริง
คุณตากล้องถ่ายรูปเดินตามช้านะครับเดินเดินเดินเที่ยวช้า
นี่เป็นพญานาค ผมรู้สึกเหนื่อยๆปวดขานิดหน่อย หิวน้ำด้วย เมื่อคืนหนักไปหน่อย
คือหนักไปหน่อย คือกินน้ำเยอะไปแล้วนี่
เล่นไปเป็นลังๆเลย
งานบวชจะต่อเนื่องนะครับข้างล่างยังสนุกสนานกันเต็มที่เลยครับ งานบวชครับงานบวชด้านล่าง ตอนนี้เรามาถึงบันไดขั้นที่ เกือบร้อยกว่าแล้วครับเกือบร้อยแล้วแหละ
เดินเดินมาแป๊บเดียวเป็นร้อยเลย
น่าจะเกือบร้อยนะเกือบร้อย ตลอดแนวนะครับจะเป็น ลำตัวของพญานาคเจ็ดเศียรนะครับสองฝั่งยาวลงไปเลยครับนี่ครับ มีเจ็ด เหมือนจริงมากครับเหมือนจริงมาก มาเที่ยวได้นะครับชนแดนครับชนแดนบ้านผมเอง
นี่ทางขึ้น
มาจนสุดตัวพญานาคแล้วครับ
โอ้ปวดขาว่ะ
ตัวพุทธบาทจำลองแล้ว
เดี๋ยว
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เข้าไปดูรอยพระบาท
ถอดรองเท้าครับเป็นมารยาท ครับที่มีคนมาสักการะกัน มีการหยอดเหรียญด้วย แต่เราคงหยอดไปแล้วพวกนี้ไม่เหลือ ครับรอยพุทธบาท รูปรอยครับรอยเท้า รอยพุทธบาทจำลองนะครับ หนึ่งนิ้ว ห้า เวลาคนมาเขาก็จะไม่ปิดทองนะครับทุกคน เดี๋ยวหาเลขครับหาเลขรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ครับ โอเคครับจบทริปครับ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เมื่อกี้ทำฟอร์มไม่เหนื่อยตอนนี้เหนื่อยจริง